สวัสดีครับ กลับมาพบกับมือจกสายโหดนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ มาพบกับมือจกสายโหด นี่ครับ ผลของงานเมื่อเช้านี้ครับ การลอกสระใหม่นะครับ นี่ครับ กำลังเก็บงานช่วงเย็นครับ ดินอยากสไลด์ลงนะครับ ดินเริ่มสไลด์ลง สวัสดี FC ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับ ขุดสระ ลอกสระใหม่ครับ เรามาเก็บสระทำสระใหม่ สระโครงการครับ 2,500 ครับ นี่ครับ เรา ขุดแบบนี้มีน้ำเลยนะครับ เก็บงาน ใครดูคลิปเมื่อเช้านี้ก็จะรู้ครับ กำลังเก็บมุมครับ นี่ดินสไลด์ลงครับ ทำยากอยู่นะครับ ดูการทำงานของจานปิวครับ เก็บดิน แล้วก็เราก็จะมาเก็บขอบรูปขอบให้เสมอครับ เราก็จะมาลูบเคาะ ให้มันเสมอเก็บงาน มันไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับ เก็บงานเก่า รถมือจกเรา มอมแมมเลยครับ เหมือนอย่างกับควายเล่นตมครับ กำลังเก็บสโลป ดูครับดินเต็มบุ้งกีเลยครับ ทำงานได้สวยครับกับรถขุดคูโบต้า8 ตัน KX 080-3 ครับ ทำงานได้เร็วได้ไวครับ มันไม่ใช่รถเล็กนะครับการทำงาน วันนี้น่าจะจบครับ มา ย้ายมาก็ถึงประมาณ น่าจะเกือบเที่ยงนะครับ ย้ายมาก็เกือบเที่ยง เรามาขุดสระให้ แถวบ้านดงเย็นเหมือนเดิมครับแถวไม่ใช่ครับแถวตีนบ้านดงดาราครับ นี่ครับสวยไหมครับ อย่าลืมติดต่อ รถขุดนครดงเย็นนะครับเบอร์โทรติดต่อ 0958360942 ครับ อย่าลืมติดต่อพวกผมไปรับใช้ด้วยนะครับ พวกผมนี่ทำงานไม่เคยเอาเปรียบผู้โดยสาร เอาเปรียบผู้โดยสารเอาเปรียบลูกค้าครับ พวกเราเน้นคุณภาพครับ ทำงาน เราต้องทำให้ดีทำให้สวยครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็น ป่าอ้อยด้านข้างครับ ของพี่แก่นบ้านดงเย็นนี่แหละครับ เรากำลังทำ สโลปทางขึ้นทางลงครับ มอมแมมเลยครับ อย่างกับเป็ดน้อยเล่นเล่นเล่นน้ำเล่นตมครับ ใครจะแค่บุงกีแล้วครับงานนี้ ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะครับ นี่ก็เป็นสวนอ้อยด้านข้าง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้านะครับ ผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ การทำงานของพวกผมครับ ว่าสวยหรือไม่สวยให้ดูเอานะครับ พวกผมรับงานแก้ครับ แก้งานให้ นี่ครับโชเฟอร์ครับ ดูครับ ดินเต็มบุ้งกีเลยครับ ได้แล้วครับ จากบุ้งกีใหญ่ๆครับ กีไม่มี กำลังแตะทางเดินออกมาเพื่อจะได้เก็บงานทางโน้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะไม่ลืมคลิปหน้าจะกำลังจิ้มฟันครับ สายโหด ติดเลยครับ จิ้มฟัน ดินมันติดบุ้งกีครับ เราต้องจิ้มฟันก่อนครับ โอ้ ดูครับ มือจกเราไม่โหดแล้วครับ ดินเต็มบุ้งกีอยู่ครับ กำลังแคะบุ้งกีครับ ดินเต็มเลยครับ หักหมดแล้วครับ ไม้จิ้มฟันครับ จิ้มเบาๆสิครับ อย่าจิ้มแรงครับ อย่างนี้ก็ไม่เหลือสิครับ หมดแล้วครับ ไม้จิ้มฟัน หมดเลยครับ จิ้มแล้วก็ทิ้งด้วยครับ ไม่เก็บเป็นที่เป็นทางเลยครับ รู้จักแต่จิ้มเฉยๆนี่มาครับ ดู ถมด้วยครับ มีการจะถมไม้จิ้มฟันอยู่ครับ หมดเลยครับ ไม้จิ้มฟันติดหมดเลยครับ ขอขอบคุณมากที่ท่านเข้ามารับชมและรับฟังนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เราจะไม่พลาดคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกครับ เป็นกำลังใจให้ มือจกสายโหดด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจถ่ายคลิปต่อครับ ขอบคุณมากครับ ลาก่อนครับ